คุณผู้ชมครับ แม้จะใกล้ช่วงเวลาหยุดยิงเที่ยงคืนแล้ว แต่พี่น้องทหารของเราก็ยังคงทำงานกันอย่างหนักและเด็ดขาดครับ ล่าสุดมีรายงานข่าวร้อนๆมาแล้วครับว่ากองทัพอากาศของเราไม่รอช้า จัดการอีกชุดใหญ่ F สิบหก จัดการตัดเส้นทางและฐานปืนใหญ่ฝ่ายตรงข้าม กองทัพอากาศได้ส่งเครื่องบินขับไล่ F สิบหก จำนวน สอง ลำ ขึ้นปฏิบัติภารกิจสำคัญอีกครั้งครับ คราวนี้เป้าหมายคือบริเวณปราสาทตาควาย ซึ่งเป็นพื้นที่ที่การสู้รบยังคงดูเดือดเผ็ดมันครับ ภารกิจของ F สิบหก สอง ลำนี้ก็คือ ตัดเส้นทางกำลังสนับสนุนของฝ่ายกัมพูชา และจัดการกับบริเวณที่ตั้งปืนใหญ่ที่ใช้ยิงสนับสนุนปราสาทตาควายครับ และข่าวดีก็คือ ภารกิจนี้ประสบความสำเร็จด้วยดี เครื่องบิน F สิบหก ของเราก็กลับฐานด้วยความปลอดภัยครับ นี่แสดงให้เห็นถึงความรวดเร็วและประสิทธิภาพของกองทัพไทย ในการรับมือกับสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดครับคุณผู้ชม เป็นอีกหนึ่งปฏิบัติการที่สำคัญในการลิดรอนกำลัง และขัดขวางการรุกคืบของฝ่ายตรงข้ามก่อนถึงเส้นตายหยุดยิง ส่งกำลังใจให้พี่ๆทหารหาญของเราทุกนายนะครับ พวกท่านคือความภาคภูมิใจของคนไทยทุกคน ปอลอแค่ภาพประกอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ